สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวสกายวอล์กนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ ฮะ ว้าว สวยมากทุกคน นี่นะคะ เราไม่ได้ทำ เราไม่ได้มาสกายวอล์กนั่นเรามา walk นี่นะคะ เออกำลังถ่ายนะคะ อะไรเอ่ย เอาอะไร ขายไข่บอกคือมีแผลโอเวอร์แมน นี่นะคะ ว้าว ใช้พุทธบาท มีพระใหญ่ด้วยนะคะ ทุกที่ต้องมีพระใหญ่นะคะ นี่สกายวอล์กถึงแล้วทุกคน เราต้องใส่รองเท้าก่อน เออ นี่นะคะ นี่ถึงแล้วที่ลงสกายวอล์กแล้วไปเอารองเท้ากูก่อน ขอรองเท้าหน่อยค่ะ รองเท้าตีนี้มันหมวกอาบน้ำ นี่นะคะรองเท้ารองเท้าได้แล้ว นี่เห็นไหม สวยมาก สกายวอล์ก
ใช่ครับ ใส่เข้าไปเลย
ฮะ
ใส่เข้าเลย
เอ้า เธออย่างฉันกองฉัน
อ่า
ฉันคือบ้านนอกแท้ โอ้ย เขาบอกว่า
ครั้งในชีวิต
เขาบอกว่าต้องใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องถอดรองเท้าอ่ะ
ปวดลง
นะคะ
ปอนจับมือกูเลยเด้อ
ใช่ อันนี้ของฉัน นี่นะคะทุกคนเราจะใส่โอ้
โอ้ ย
ขอโทษ ฮะ
นี่นะคะทุกคนเราก็จะไปเดินสกายวอล์กกันนะคะเราจะใส่รองเท้า
เรายังไม่หาย
ทำไม
โอ้
แดง
เหียเราแตกแล้วอ่ะแล้วทำไมเหียเราแตกแล้ว
เราจะใส่รองเท้านะคะ
นี่
เดี๋ยวเราก็แตกแล้วนะคะทุกคน
หน้าเราหยีแล้วนะ
เพื่อนนะคะเราใส่รองเท้า
มันหนีตั้งแต่แม่น้ำโขงแล้วหวานหน้าเราอ่ะ นี่นะคะทุกคน
ว่าน่า
รองเท้าก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆใส่เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะเพิ่งเลยค่ะคุณอา
นี่ เพื่อนๆนะคะ
เชดเอา
เย้โคตรแบดว่ะมึง
ยัง
ส่งยังแบดแซดยังบอยอะไร
สวยไหมล่ะมึง
เย้โคตรเท่นะมาดูหน่อยค่ะทุกคน นี่สวยมาก
นี่รองเท้าวิเศษนะคะทุกคน
ใส่แล้วห่อได้
ใส่แล้วขอได้ไป
รองเท้า นี่นะคะ ก็มามีพระมาให้ไหว้ด้วย องค์พระใหญ่นะคะ เป็นแลนด์มาร์ค วาย สุกูเห็นหมาพันธุ์กว่าคิดว่าตะจุบเหม่ง
เอาภาษาเขมรปะ
จุกเหม่งมีอะไร
คนก็ยัง แต่ม้าอยากไปเลย ม้าอยากไป
นี่ทุกคน นี่ ว้าวสวยมาก
ยัง
เอาเหรอ
ยังไม่ไปเลยอยู่ค่ะ
นี่ทุกคน ยศเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
หยุด คุณเดฟร้อยได้อ่ะ
ทุกคนเราเราไม่กลัวนะคะ
เอ้ย เออ
อุ้ยคือหัวคักแท้
มองนี่นะมองนี่ไม่แต่ญาตินี่นะ
ยังหัวแห้งๆว่ะ
แฮ่แฮ่แฮ่ ฮ่า
เอ้ย
นี่นะคะทุกคน
มองตรงอย่างเดียวมองตรงอย่างเดียวครับ
นี่ คุณครูคะกลัวไหมคะ
ไม่
เฮียคือแตกค่ะแต่ค่ะ
มันร้อนนะสิ เธอรู้ไหมว่ารถเรามันมีแอร์เครื่องปรับอากาศ เอ้าทำไมเห็นรูปหน้าตัวเอง ไปทางโน้นแอดมินแอดมินไปทาง
นี่ นี่ น้ำเป็นยังไง เฉยๆนะฉันว่า มันก็ไม่ได้สูงมากนะ ทุกคนดู ดูเป็นเป็นยังไงคะ ถ่ายให้หน่อยค่ะ
ของค่ะเอวค่ะ
ดูทุกคนดูภูเขาแบบเออสวยจริงๆนะ ถ้าถ่ายวิวก็มาได้นะทุกคนก็สวย คู่เป็นอย่างค่ะคือเกาะค่ะเกาะแน่แต่ค่ะ ดูคุณครูแล้วนะคะพีคพีคที่ครูคุณครูกลัวนะคะพีคกว่านั้นคือขาแตกเขิบค่ะ <laughs> ประหารมากค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็โยงมานะคะทุกคน
เอาหยุดหยุด หยุดนี่นะหยุดนี่นะ
หยุด หยุดเกินหยุดเป็นอะไร มาร์คอยู่นิ่งๆนี่นะคะ เดินมาค่ะ
หลงวอดยาน
ครูเป็นอย่างครูเป็นอย่าง
ถ่ายรูปห่วย
โอ้โอ้โอ้แอบสินี่
เออ
ลูกมาสิเนี่ยใส่กูเจ๊จะกิน นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะอยู่ตรงนี้ถ่ายหน่อยค่ะเพื่อนๆเราตอนนี้ยืนเกาะเหยียบเกาะแน่นมากค่ะ คุณน้ำคือแน่นไม่ไหว ดูข้างล่างนะคะ เป็นแม่น้ำโขงไปใช่ไหม นี่นะคะ สวยมากทุกคนคือสามารถมาเที่ยวได้นะคะ เป็นที่เที่ยวหนึ่งที่เมืองเลยใช่ไหมคะ นี่ข้างล่างก็จะแบบเห็นต้นไม้กกเล็กนิดเดียวกกหนึ่ง ก็จะเล็กนิดนึงระวังตกนะคะ ตกคือขาขิดเลยนะคะ นี่คือแบบวิวสวยมากค่ะทุกคนสามารถมาเที่ยวได้นะคะพากับแฟนแล้วก็มาเที่ยวได้แต่ว่า ตอนนี้ร้อนนะคะ อืมร้อนมาก ดูเพื่อนๆค่ะดู นี่เลยค่ะ ดูทุกคนแต่ละคนคือแบบทุกคนพร้อมหญิงค่ะ พี่ลิฟค่ะเป็นยังไงคะ พี่ลิฟทำไมไม่ดูข้างล่างเลยทำไมเหงียหน้าบื้นแต่ข้างล่างข้างบน เป็นยังไงคะไม่อยากเกิน
ดีดีครับ
พี่ดิวเป็นยังไงคะ อ่าหน้าแรกค่ะสักครู่ปรับแสงก่อนอ่ะค่ะ
กลัวกลัวครับ
กลัวมากไหมคะรองเท้าคือแบบเท่มากเลยค่ะ วันนี้วันนี้เป็นเป็นยังไงคะไปเที่ยวมา
รู้สึกเบื่อแล้วครับ
<laughs>
เบื่อแล้วอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านใช่ไหมคะ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อคืนก็เมา
<laughs> พี่รีบเอาใหญ่นะคะ เมื่อคืนนี่
จะนอนหน้าห้องน้ำเลย
<laughs> นอนในห้องน้ำนะคะ ที่จริงไม่ได้นอนนะคะ แต่ว่าลุกไม่ขึ้นค่ะ
แล้วก็วิ่งล้มสนามฟุตบอล
ได้ยินว่าวิ่งอ้อมรถเหรอคะ
เดี๋ยวว่าครับเดี๋ยวว่าครับ
ใครวิ่งอ้อมรถเมื่อคืนนี่
อันแสนครับ
ต้องต้องต้องถามว่าใครใครเป็นคนนั่งรถยู
ภาษาฟอนซะเนี่ยกาปลุกว่าเป็นจังไหนตอนนี้
เมื่อคืนพอได้โกน
<laughs>
อย่าอย่าว่าไอ้โกน
ผู้ใดโกน
นี่นี่
<laughs> ฉันโกนติ คือว่าปลุกฉันแน่
คือว่าเอาอันอัน คือว่าเอาน้ำหยอดปากมาแน่
จักกะสีแซบแล้วเนาะ นี่นะคะทุกคน นี่ดูสองคนนี้มันกลัวทุกคน ก็แบบธีมนี้เลยมานี้วันนี้มาคือแบบร้อนร้อนนะคะ คือแบบ มันเสียมันคือเป็นเหล็ก เหล็กตรงนี้มันมันไม่ดูเหมือนจะเสียวทุกคนมันเฉยๆแล้วก็ไม่สูง พี่ดิวเป็นอะไรก่อน มันไม่น่ากลัวเลยนะพี่ดิวบ้านผีสิงยังน่ากลัวกว่านี้
ไม่เคยเข้าครับบ้านผีสิงเข้าแต่บ้านผู้สาว
อืม ไม่เคยโดนผีหลอกเหรอคะ เออเคยแต่โดนผู้สาวหลอกนะคะ
ลิฟต์มันเป็นยานอะไร
รีบจะถ้าเป็นญาติหลาย เออเอาเฮ็ดไปรีบร้องโดดบ้างแน่ฉันออกข่าวเลยดิ นี่มันมันไม่แตกดอก นี่นะคะทางออกมัน ดิวตีลังกาซีกิ้ง <laughs> นี่นะคะเราก็เดินมาแบบนี้เลย เพื่อนๆก็เดินนะคะทุกคน
อันนั้นหลายเดี๋ยวหลังวัดอีกไร ที่เรากระทุกนะครับ โอ้
เฮ็ดหยังอ่ะ วิวสวยมากทุกคนภูเขา นี่ นะคะ ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ว่าจะไปถ่ายรูปแล้ว บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ นี่ บ๊ายบาย